สวัสดีนะครับผม โอเค <coughs> จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม DJ นะครับ ขอโดยวิสพลโหแม่งกำลังฝึกซ้อม SketchUp เลยนะครับผม <coughs> นะครับ <coughs> ให้เราเข้าไปที่โปรแกรม DJ ซึ่งเสียงอาจจะช็อตเพราะว่าตอนนี้แบตใกล้หมดแล้วนะครับ เพราะว่าเสียงช็อตเกิดจากการที่กระแสไฟฟ้านั้นมันผ่านสายชาร์จแบต ถึงถอดไปอาจจะหลุดได้นะครับผมจึงไม่ถอดนั้นทนฟังเสียงช็อตๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งผมอาจจะถอดบ้างก็ได้นะครับผมเพื่อความสะดวกของคุณ นะครับ ถ้าเราจะเลือกเพลงนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เดี๋ยวผมจะหาเพลงก่อน เฮ้ยเพลงอยู่ไหนว่า นี่เอา Good Time อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเลือกเพลงว่าเพลงนี้ฝั่งนี้เอาเกมเพลงนี้โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับผม จะพยายามให้เสียงช็อตได้น้อยที่สุดนะครับ ซึ่งผมจะอยากจะบอกว่าเดี๋ยวฟังนี่ อ๋อกำต้องใส่ปรับเสียงต่ำอยู่นี่ไง ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมมันมีเสียงแบบโซโล่นะครับผม อันนี้ตัดเสียงโซโล่ครับ เห็นไหมครับ โอเค อันนี้ก็สำหรับพวกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เอ็กโค ไม่ค่อยรู้มากนะครับ ก็ศึกษาเอานะครับผม แต่ของผมไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้มีเสียงชัดแล้ว อย่างเช่น เอารูปนี้ นี่ตัดเสียงโซโล่ออก ลองจะเปิดเพลงมันขึ้นมานะครับ แล้วเราก็รอจังหวะ ใช่ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าเราจะรีมิกเพลงควรปรับอันนี้ ให้เป็นต่ำ ไม่สิ ปรับเสียงกลอง อันนี้เบส ไม่รู้สิ น่าจะปรับเบสได้ป่ะ ต้องลอง ก็ควรจะมีเบสด้วยนะครับผม เพื่อความมันในการรีมิก แต่ถ้าปิดเบสไปเลยก็ เสียงกลองจะโคตรชัดนะครับผม ซึ่งเวลาคุณรีมิกผิด หรือว่ายังไงมันจะชัดมากนะครับ เราควรจะปรับเบสขึ้นไว้นะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับ ซึ่งจะทำให้คุณเสียงเพลงคุณเพราะไปด้วย เดี๋ยวลองดูนะครับ เราก็จะโซโล่แถวนี้นะครับผม เห็นนะครับ พอคุณอย่างเช่น พอคุณแบบ โซโล่เสร็จ ให้กดตัวนี้ครับ ตัดเสียงโซโล่ออก อันนี้ก็เสียงคนหัวเราะ โอเค ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้สำหรับเสียงสำหรับไอ้นี่ แล้วก็จะเอาอันไหน เอาที่อยู่ใกล้ๆแบบ ไกลๆเมาส์อ่ะ ถ้าอยู่ไกลเมาส์เดี๋ยวมันจะปรับไม่ทันอะไรประมาณนี้ โอ้ยุ่งยากยุ่งยากอย่างนี้นะครับผม ซึ่งเราจะควรเอาที่ไกลๆอย่างเช่นไซเรนนะครับ ซึ่งมันเป็นทำให้คุยทำให้เพลงคุณยังไงวะ เพลงคุณดีขึ้นมากเลยนะครับผม อันนี้เป็นซาวต้นฉบับนะครับ ถ้าโหลดมาจะมีให้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็ไปหาโหลดเอานะครับผม ซึ่ง เราจะส่งเว็บไปให้ใน ช่องคอมเมนต์นะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็เป็นแบบตัดยังไงอะเสียงซ้ำอะดูนะ อันนี้ก็ออกแล้วครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับผม ซึ่งผมเคยเล่นแล้ว เปิดเพลงนี้รอไว้นะครับ อันนี้ก็สำหรับสั่ง A กับ B นะครับ A กับ B โอเค แล้วเราก็ลองเล่นดู แบบนี้ครับ
คนต่างไปเพื่อจะกลับมา
ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากนะครับ จะออกก็ออกตัวนี้ครับผม
ชีวิตที่เป็นอยู่ต่างรู้ยากเพียงใด
เห็นไหมครับ นี่ก็จะ ถ้าเราไปทางนี้นะครับ กำลืมเปิดเพลง ลองค่อยๆออก ค่อยปรับ ค่อยๆปรับ
ที่เห็นอยู่
ซึ่งมันจะคนละแนวกันเลยนะครับผม ถ้ารับ อ๋อ หรือว่าเอาเพลงมันถึงดัง เราต้องควรจะปรับไป ตรงนี้ตรงกลางนะครับ เพลงจะได้เบาๆ คืออันนี้คือแบบเห็น3ปุ่มนี่ไหมครับ ถ้าคุณปรับมันก็จะตามเรา นี่หมดเลย เสียงพวกนี้ดังหมดเลยนะครับผม ฝั่งนี้เดี๋ยวต้องลองดู
ที่ไม่อยู่เราต่างรู้
อันนี้ลดเสียงเพลงลดเสียงเพลงอันนี้ก็เพิ่มโอ้ยเดี๋ยวลำโพงแตกนะครับ
ทางข้างหน้า อีกแสนไกล แต่เราก็ต้องฝ่าไปไม่ว่าจะไกลแค่ไหน
ตรงกลางอ่ะดีละ
กี่ขวากน้ำเราก็จะฝ่าไป
ซึ่งถ้าอยู่คนละฝั่งมันก็จะสับสนหน่อยนะครับผม ตรงนี้เป็นเอฟเฟกต์ให้ใส่นะ อันนี้เอฟเฟกต์อะไรไม่รู้ช่างมันนะครับผม ดู Echo นะ เราเปิดเพลงทั้งคู่เลย ใช่แล้ว อันนี้สำหรับ เราไม่ต้องใช้นะครับ อย่างเช่นดูนี่นะ 126 กับ 86.04 นะ
เพื่อนเอ๋ยยังจำ เบื้องหลังได้ไหม ต่างคนต่างไป
โอเค มันคือให้ปรับแบบบิตมันเท่ากันนะครับ ความเร็วของเพลงถ้าเราปรับตรงนี้นะ โคตรเร็วนะครับผม แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ 144 เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงช้าครับผม มันเลยอย่างนี้ อย่างงู้นอย่างนั้น ถ้าเราปรับตรงนี้ครับ โคตรสูง มันก็จะปรับให้เท่าเดิมครับ เพราะมันค้นหาไม่ได้ ครับผม ตรงนี้ก็อย่าไปเล่น แบบถ้าจะเล่นก็เล่นนะ แต่ถ้าผมเดี๋ยวผมจะหาซาว Harlem Shake มา ตัวนี้ก็คือที่อัดเสียงนะครับ ดูนี่นะ จะอัดเสียงให้ดู ดูกดเล่นไป เอ้ย แล้วกดตรงนี้ครับ เพื่ออัดเสียง แล้วก็จะได้แล้ว แล้วก็ลองฟังดูนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้นี้ อันนี้ก็กดเล่นซ้ำ โอเคครับ you know โอเคไหม โอเค แต่ถ้าไม่อยากเอาซาวนี้ แล้วก็จะลบก็ลบออกไม่ได้ด้วยสิ โอเค ลบออกไม่ได้ เวรกรรม โถอย่างเช่นเราจะเอาใส่เสียง Harlem Shake ใช่ไหมครับ เปิด Harlem Shake ตรงนี้ครับ แล้วกด โอเค เพราะผมจะลองทำอยู่วันนี้ครับผม ซึ่งก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ มีอะไรสงสัยก็ถามมาได้ครับผม